คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ชี้ชะตายิ่งลักษณ์น้องสาวลุ้นวันที่ 22 พฤษภาคม พี่ชายลุ้นวันที่ 13 มิถุนายน เรื่องคอขาดบาดตายทั้งนั้น 22 พฤษภาคมนี้ศาลปกครองสูงสุดนัดฟังคำพิพากษาคดีที่ยิ่งลักษณ์กับสามีอนุสรณ์อมรฉัตรฟ้องกล่าวรูดหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริตจำนำข้าวตั้งแต่นายกรัฐมนตรีในยุคนั้นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพวก มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกรมบังคับคดีอธิบดีกรมบังคับคดีและเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครฟ้องว่าทั้งหมดนี้ร่วมกันมีคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายคือคำสั่งให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในโครงการรับจำนำข้าว ที่น่าสนใจคือคดีนี้ยิ่งลักษณ์ชนะในชั้นศาลปกครองกลางแต่หน่วยงานรัฐยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดและศาลท่านนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2564 ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 135/2559 ลงวันที่ 13 ตุลาคม 2559 ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีปล่อยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวและเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ราชการเป็นเงิน 35,717 ล้าน 273,028 บาท คือยิ่งลักษณ์ไม่ผิด ศาลปกครองกลางให้เหตุผลว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะการทุจริตเกิดขึ้นในเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติซึ่งมีเจ้าหน้าที่หลายคนเกี่ยวข้องแต่การสอบสวนของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดกลับไม่ได้มีการดำเนินสอบสวนให้ได้ว่าเจ้าหน้าที่คนใดควรต้องรับผิดเป็นจำนวนเท่าใดจากการทุจริตอีกทั้งยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีรับรู้เกี่ยวข้องเฉพาะขั้นตอนการทำ MOU เพื่อให้มีการซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ แต่ในส่วนการทำสัญญาระบายข้าวไม่ได้เกี่ยวข้อง นอกจากนี้กระทรวงการคลังก็รับว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่ายิ่งลักษณ์เป็นผู้กระทำให้เกิดความเสียหายโดยตรงและขั้นตอนการตรวจสอบของคณะกรรมการสอบสวนความรับผิดทางละเมิดก็ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดครับนั่นคือสาระสำคัญในคำพิพากษาศาลปกครองกลางหากวันที่ 22 พฤษภาคมศาลปกครองสูงสุดยืนตามศาลปกครองกลางยิ่งลักษณ์ไม่ต้องชดใช้ความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวแม้แต่สตางค์แดงเดียวแต่คดีอาญายังอยู่นะครับที่ยิ่งลักษณ์เพ่นไปเมืองนอกก็เพราะหนีหมายจับของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เป็นหมายจับในคดีที่ยิ่งลักษณ์มีความผิดฐานเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ แต่ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว และเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งจำกันได้นะครับ คดีนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งจำคุกยิ่งลักษณ์ 5 ปี เมื่อปี 2560 ในวันที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดฟังคำพิพากษาคดีเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าว 2 คดีรวดนั้น ทุกสายตาจับจ้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ เพราะเป็นคดีใหญ่ในรอบปี คือคดีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวที่ยิ่งลักษณ์เป็นจำเลย และคดีทุจริตระบายข้าวแบบ G2G ที่บุญทรงเตริยาภิรมย์ ภูมิสารผล รัฐมนตรีว่าการ และรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ เป็นจำเลยคนสำคัญ กับพวกอีกจำนวนหนึ่ง มีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและเอกชน หลายคนเฝ้ามองยิ่งลักษณ์จะปรากฏตัวหรือไม่ โดยเฉพาะสื่อมวลชนที่ยกไปเป็นกองทัพ บุญทรงเดินทางไปศาลแต่เช้าตรู่ แทบไม่มีคำพูดอะไรจากปากบุญทรง นอกจากบอกว่าได้คุยกับยิ่งลักษณ์แล้วว่าอยู่ระหว่างเดินทางไปศาล บุญทรงมองเป็นคำมั่นจากนายกรัฐมนตรีทำให้ตัวเองไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนัก แต่ความจริงคือยิ่งลักษณ์หนี บุญทรง ภูมิ ติดคุก เหมือนถูกหลอก 22 พฤษภาคม หากศาลปกครองสูงสุด พิพากษาว่ายิ่งลักษณ์ไม่ผิด ไม่ต้องชดใช้ ก็เป็นไปตามนั้น แต่ในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับคำพิพากษาศาลคือมีความเสียหายเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่เรื่องเท็จ มีหลักฐานอย่างเป็นทางการอยู่มากมาย โดยเฉพาะในงบประมาณแผ่นดินที่ต้องชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโครงการรับจำนำข้าว 4 ปีโครงการรับจำนำข้าวใช้เงินไปกว่า 8.8 แสนล้านบาท โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2544/45 ใช้งบประมาณ 118,656 ล้านบาท ขาดทุน 58,398 ล้านบาท โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปลัง ปีการผลิต 2555 ใช้งบประมาณ 218,670 ล้านบาท ขาดทุน 131,059 ล้านบาท โครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต 2555/56 ใช้งบประมาณ 352,278 ล้านบาท ขาดทุน 215,861 ล้านบาท และโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต 2556/57 ใช้งบประมาณ 191,658 ล้านบาท ขาดทุน 117,602 ล้านบาท เดือนเมษายน 2557 ก่อนการรัฐประหาร ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ มีการขาดทุนการคลังสูงถึง 5.39 แสนล้านบาท หรือเกือบ 53% ของค่าใช้จ่าย จำเป็นต้องตั้งงบประมาณชดเชยในรัฐบาลประยุทธ์อยู่หลายปี รัฐบาลเพื่อไทยพยายามลบข้อครหา ภูมิธรรมพาสื่อไปกินข้าวเก่าเก็บ 10 ปี ยืนกรานว่ากินได้ ไม่ตาย และเตรียมขายยกโกดัง วันนี้เงียบสนิท ทุกครั้งที่พูดถึงโครงการรับจำนำข้าวทำให้นึกถึงโพสต์ของสุรนันท์เวชชาชีวะทุกที ใครดูให้มึง แต่ละเรื่องน่ากลัว กูพูดไม่ได้ วันนี้บุญทรงออกจากเรือนจำในฐานะนักโทษชั้นเยี่ยม เข้าเงื่อนไขได้รับการพักโทษ ไปรับโทษที่บ้าน จากโทษที่เหลืออีกประมาณ 2 ปีกว่า ความรับผิดชอบการบริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรี หรือประธานาธิบดีในประเทศที่พัฒนาแล้ว มีความเข้มงวดมาก เพราะการตัดสินใจของผู้นำมีผลต่อประชาชนทุกคน ทุกเรื่องที่ผู้นำประเทศอนุมัติมาพร้อมกับความรับผิดชอบ จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ กรณียิ่งลักษณ์อ้างว่าไม่รู้ คงจะมักง่ายเกินไป เพราะก่อนที่รัฐบาลจะทำโครงการนี้ มีเสียงเตือนจากทั่วสารทิศว่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้น โดยเฉพาะดร.โกร่ง วีรพงษ์รามางกูล คนในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ นี่คือการฉ้อราษฎร์บังหลวง หรือคอร์รัปชันจากโครงการจำนำสินค้าเกษตรรอบ2 รัฐบาลเสียเงิน ขาดทุนมากมาย ส่วนเกษตรกรไม่ได้อะไรเลย ขายของได้ในราคาตลาดเท่านั้นเอง ที่ประชาธิปัตย์ทำไว้โดยการประกันรายได้นั้นดีแล้ว จ่ายส่วนต่างระหว่างราคาตลาดกับราคาประกันตรงให้ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนเลย ถ้าชาวนาผู้ใหญ่บ้าน กำนันจะโกง ก็ยังดีกว่าโรงสีผู้ส่งออก รัฐมนตรีโกง ลุ้นวันที่ 22 พฤษภาคมครับ